สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ Covid-19 นะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า ในช่วงนี้ครับอินเดียก็มีผู้ติดสูงขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราจะมาคาดคะเนกันนะครับว่า ประมาณ สี่สิบห้า วันนะครับ คิดว่าประมาณ สี่สิบห้า วันครับ ถ้ายอดยังขนาดนี้อยู่นะครับ ประเทศอินเดียตอนนี้ก็พุ่งแซงมาเป็นที่สองครับ แซงบราซิลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากนี้เนื่องจากที่ อินเดียเนี่ยมีคนติด ต่อวันเนี่ยระดับ ทะลุ แปดหมื่น เลยครับ ถึง เก้าหมื่น นะครับ บางวันนี่เกือบถึง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เลยนะครับ ประมาณ เก้าหมื่นหกพัน กว่า ทำให้ เราเนี่ยสามารถคาดคะเนแล้วคาดการณ์ได้นะครับว่า อีกไม่เกิน สี่สิบห้า วันนะครับ อินเดียเนี่ยน่าจะสามารถแซง อเมริกาขึ้นไปที่หนึ่ง ยอดติดได้ที่หนึ่งด้วยนะครับ ที่จริงมันก็ไม่ใช่เรื่องภูมิใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็อาจจะมีผลกระทบต่อประเทศไทย บ้างนะครับ พอสมควรนะครับ เพราะว่า ถ้าดูตามแมปนะครับ ประเทศอินเดียเนี่ยก็จะติดกับประเทศ บังคลาเทศตรงนี้ครับ ด้านขวามือ ส่วนบังคลาเทศเนี่ยก็ติดกับพม่าตรงนี้ครับ ก็อาจจะมีการอพยพข้ามกันมาก็ได้ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้ ทำไมถึงพูดว่าอีก สี่สิบห้า วันนะครับ โดยประมาณนะครับ มีโอกาสที่อินเดียจะแซงอเมริกาได้นะครับ ก็เพราะว่า ถ้าดูยอดอเมริกานะครับ อเมริกาเนี่ยครับ ยอดต่อวันของอเมริกาครับ ประมาณ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น นะครับ น้อยมากครับจะขึ้นถึงไม่ถึง มานานมาแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้วนะครับ ที่ยอดเนี่ยต่ำกว่า ห้าหมื่น นะครับ ตอนนี้ก็ยอดอยู่ที่ไม่เกิน ห้าหมื่น ครับต่อวัน ส่วนอินเดียเนี่ยยอดเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆครับ ดูตามกราฟเห็นไหมครับ ตอนนี้อินเดียเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หลัก เก้าหมื่น นะครับ เป็น หลัก เก้าหมื่น อัพนะครับ แปดหมื่น ปลายๆ เก้าหมื่น อัพเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วดูเหมือนจะไม่หยุดพุ่งด้วยครับ ยอดต่อวันเนี่ยครับ ไม่พุ่ง ไม่หยุดพุ่งด้วย ถ้าเราเอามาบวกลบคูณหารนะครับ ตอนนี้ยอดของ อินเดียกับอเมริกานะครับ ถ้าเราเปิดเครื่องคิดเลขดูนะครับ หกล้านสี่นะครับ ลบสี่ล้านเจ็ดนะครับ ก็ประมาณ ห่างอยู่ที่ยอดอยู่ที่ล้านเจ็ดนะครับ ถ้าเอาส่วนต่างของอินเดียกับอเมริกาครับ ก็ประมาณสัก ตีทุ่นๆไปสักห้าหมื่นแล้วกันนะครับ เอาห้าหมื่นมาหารครับ ก็จะประมาณ สามสิบสี่ วันนะครับ แต่ผมตีทุ่นๆไปสัก สี่สิบห้า วันแล้วกันนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้ายังยอดยังเยอะแบบนี้อยู่นะครับ โอกาสที่อินเดียเนี่ยจะแซงเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะครับ ก็ เราก็อยากจะให้มันจบๆกันสักทีนะครับ มีวัคซีนสักทีนะครับ ว่าเมื่อไหร่จะจบสักที เพราะว่าตอนนี้ก็ลามมาถึง ประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วนะครับ ก็ถัดจากประเทศเพื่อนบ้านเราก็จะเป็นประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ